การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะจ๊ะ เขียวมาดิครับอย่างนี้เขียววายใหญ่ต่อ ใส่ศาสตร์เข้าไปยีเอออุ้ยวายสามแถวอย่างนี้จะไปเหลืออะไรล่ะเขียวมาไหมโหนึกว่าเขียวจะมาอีก รับรางวัลเมกะไปเลยจ้าสองร้อยเจ็ดสิบเฮ้ย
เตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีสวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาพบกับเกมเดิมนะจ๊ะ เกมสาวถ้ำในตำนานของเราที่ยังแจกไม่หยุด ฉุดไม่อยู่นะครับช่วงนี้ไปลุยกันเลยดีกว่าวันนี้ผมมีทุนอยู่หกร้อยเจ็ดสิบนะจ๊ะ step เดิมของเราคือการล้างหน้าไก่เบาๆไปก่อนด้วย bet ที่เท่าไหร่โห bet เบาๆพอนะ bet สองก่อนเลย สิบที่เหมือนเดิมไปเลย จาก scatter มาเลยโอ้โหหมานแน่ๆแต่วันนี้ดูทรงแล้ว โอ้ เข้าฟรีขอเฟี้ยวๆหน่อยนะ เออนั่นแหละจ้ะ นั่นแหละเอมาสวยดิครับอย่างนี้ ไหลต่อเลย เฮ้ย เพิ่มเพิ่มเพิ่มหมุนฟรีสปินให้เราไหมโอ้ยหลุดไปแล้วเมื่อกี้นะเห็นแวบๆมาไหมต้องมาแล้วยังไม่มา โอ้ได้แค่นี้เหรอ ว้าว นาทองลงมา โอ้ไม่มีนะ เออ ไหลไหมโอ้ไม่ไหลต่อนะจ๊ะได้มา อยู่ที่ประมาณยี่สิบเอ็ดบาท รางวัลปลอบใจเบาๆก่อนการล้างหน้าไก่ของเรา ขอข้อฟรีอีกทีสิ มีไหมเออวายใหญ่ๆอย่างนี้ก็สวยดีครับเราไปสิบห้าสวยๆอืม ไหลดีกว่าข้างในอีก เออนี่มาอีกทีเนี่ยฮะบ่นปุ๊บจะมาปั๊บ ขอแบบมันๆนะ หนักๆหน่อย ให้โลกรับรู้ว่าเราของจริงอ่ะ เออ ไปต่อ โอ้ยคูณสิบแล้วสวยๆแล้ว เออนั่นแหละคูณสิบแล้วคูณสิบสองแล้ว สวยดีครับอย่างนี้ มาดิขอฟรีหน่อยขอฟรี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห เสียว เสียวทุกตอนช่วงเนี้ย มาต่อไหมไม่มีมีต่อไหมโหไม่มีเชื่อมนะ เอาเจมา ยังไม่มา เออ สวยไหลต่อ เอามีต่อไหม โอ้ยช็อตนี้คูณยี่สิบหกสวยๆรับไปแปดสิบสี่ bet สองยังมาแล้ว bet อื่นจะเป็นยังไงนะวันนี้ ต้องมาแล้ววันนี้ของจริง อ่ะเข้าฟรีแล้วไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสามโอ้โหขอบคุณนะครับ เออเออเออ มา bet สองมันเล้าใจพอเรา bet ห้าเลยดีฟ่าทุนมาละทุนมาละ ลุยรออะไรแล้วครับซื้อเครื่องไปโอ้ยโอ้ซื้อ bet สองเฉย พลาดไปหน่อยกดพลาดไปเมื่อกี้ ไม่เป็นไร เราสู้ bet ต่ำวันเนี้ย เอ้ยโหสวยนะสิบสิบหนักอยู่ อ่ะมาลุ้นกันว่า เข้าฟรีกับซื้ออันไหนจะดีกว่ากัน การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะจ๊ะ เขียวมาดิครับอย่างนี้เขียววายใหญ่ต่อ ใส่ศาสตร์เข้าไปยีเอออุ้ยวายสามแถวอย่างนี้จะไปเหลืออะไรล่ะเขียวมาไหมโหนึกว่าเขียวจะมาอีก รับรางวัลเมกะไปเลยจ้าสองร้อยเจ็ดสิบเฮ้ย นั่นละ โอ้ยเขียวแถวสองจงมา ยังไม่มีมาไหม เออ ไหลไปเรื่อยๆเอออีกสองที ครั้งสุดท้าย โอเคจบแบบสวยๆนะจ๊ะ รับรับไปทั้งหมดโอ้โหสามร้อยสี่สิบสองลงทุนหนึ่งร้อยกำไรสองร้อยกว่าบาทหมาน บอกเลยครับวันนี้หมานจัด โอเคคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับวันนี้ก็สาวถ้ำก็แจกให้เราได้เยอะอยู่นะทุนผมมาหกร้อยกว่าบาทก็ได้มาประมาณเกือบ ได้มาประมาณห้าร้อยนะจ๊ะโอเคฝากข้อคิดทัดส่งท้ายหน่อยครับและอย่างมีสติมีสตังค์ใช้กันทุกคนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ